หลังจากผมได้วัตถุดิบในบ่อปลาที่นี่มาแล้ว แล้วก็มาตากอีกหนึ่งแดด มันกลายเป็น ปลาดุกแดดเดียวครับ แต่สำหรับผมจะเอาปลาดุกแดดเดียวมาทำเป็นแกงขี้เหล็กปลาดุกแดดเดียวครับผม ส่วนผสมของผมก็มีปลาดุกแดดเดียวใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กนี่ผมต้มมาประมาณ 2-3 น้ำแล้วครับผม ต้มให้มันเดือดประมาณ 10 นาทีแล้วต้ม 3 ครั้งจนกว่ามันนิ่มเพื่อให้ลดความขมของใบขี้เหล็กลงไปครับและส่วนผสมอื่นๆของผมที่ใช้ในการปรุงรสก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแล้วก็เกลือ ส่วนผสมของพริกแกงของผมก็มีพริกไทยเม็ด กระเทียม หอม ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง สำหรับวันนี้ผมจะใช้พริกแห้ง เพราะว่าผมต้องการเพิ่มรสชาติให้เผ็ดจัดครับ แล้วก็ผิวมะกรูด ใบมะกรูดครับ แล้วก็กะปิ และที่ขาดไม่ได้ครับ สำหรับวันนี้ ผมใช้กะทิ 100% ครับ ตาอร่อยดีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะหั่นพริกแกงเครื่องผสมของพริกแกงเพื่อในการใช้ในการโขลกช่วย ย่นระยะเวลา แล้วก็ เครื่องทุ่นแรงของผม ผมก็จะหั่นส่วนผสมทั้งหมดให้มันเล็กลงก่อน อันนี้ถ้าเกิดขาเนี้ยถ้าผมไม่หั่นชิ้นเล็กลงถามว่าตำได้ไหมโขลกได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะทานได้เหมือนกันครับ ต้องใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเกิดผมซอยให้ละเอียดหรือสับให้เล็กน้อย มันจะช่วยทุ่นแรงและย่นระยะเวลาในการโขลกครับ ตะไคร้ก็เหมือนกันครับ ผมจะซอยให้เล็กลงเล็กน้อยครับ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งอันนี้ผมก็ได้แช่น้ำมาก่อนครับ อันนี้ผิวมะกรูดครับ เวลาตำนี่ผมจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ วันนี้ผมก็ใช้ดอกเกลือครับ แล้วก็กะปิครับ แล้วก็เดี๋ยวผมที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมเริ่มพริกไทยเม็ดครับ อันนี้ก็เริ่มละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวผมโขลกอีกนิดต่ออีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ละเอียดไม่มีเศษหรือไม่มีใยแล้วก็เนียนเลยครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มทำเลยนะครับก่อนอื่นผมจะคั่วพริกแกงกับกะทิให้หอมก่อนนะครับ ผมจะใช้ไฟปานกลางนะครับในการคั่ว จะได้มีกลิ่นหอมขึ้นมาครับ หลักการกะพริกแกงให้ปริมาณเท่ากับกะทิหรือแกงหนึ่งหม้อคือพริกแกง1ขีดต่อกะทิ1กิโลกรัมหรือต่อกะทิ1กล่องนะครับอันนี้ผมก็ค่อยคั่วพริกแกงกับกะทิให้หอมก่อนครับ ผมก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปครับ อันนี้ผมจะคั่วให้พริกแกงสุกครับผมก็จะเพิ่มกะทิลงไปอีกเล็กน้อย อันนี้พริกแกงก็ได้หอมแล้วก็เริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่กะทิลงไปหมดเลยนะครับ ครับผม ปกติแล้วผมไปไหนทำอาหารที่ไหนผมก็ใช้แต่กะทิกล่องแบบนี้นะครับคือผมไม่ได้โฆษณาแต่ลองไปใช้ตามผมดูว่าจะทำอร่อยเหมือนผมหรือเปล่าครับกะทิแท้ 100% ครับ อันนี้หลังจากเดือดแล้วผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับอันนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีทำให้ผมทำอาหารไม่ต้องใส่ผงชูรสครับผมใช้น้ำตาลมะพร้าวดีกว่าถ้าใส่น้ำตาลทรายเนี่ยมันก็หวานเหมือนกันแต่ว่าความหวานกลมกล่อมกับหวานแหลมมันไม่เหมือนกันผมจะปรุงน้ำปลาเล็กน้อยครับผมแต่ถ้าเกิดพริกแกงที่เราซื้อจากตลาดน่ะเราไม่ควรจะใส่น้ำปลาเพราะว่าเวลาเขาขายพริกแกงสำเร็จรูปเนี่ยเขาก็จะใส่เกลือเพื่อยืดอายุหรือการถนอมอาหารให้มันยาวนานขึ้นทำให้มันไม่เสียครับหลังจากเดือดแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ ใบขี้เหล็กที่ผมต้มไว้ใบขี้เหล็กเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะถ้าเรามาต้มแล้วมาตำแล้วมาต้มเนี่ยมาอาบน้ำมันจะแก้โรคผิวหนังแก้อักเสบแก้เชื้อราได้นะครับหรือว่าคั้นน้ำมาเวลาโดนแมลงกัดต่อยแก้ปวดบวมนี่เราใช้ใบขี้เหล็กก็ได้ครับ อันนี้ก็เริ่มเดือดใบขี้เหล็กของผมก็เริ่มนิ่มลงครับ รู้แล้ว
รู้แล้ว
<laughs> อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใส่ปลาดุกแดดเดียวลงไปครับ อันนี้ใส่ตามใจชอบครับตอนนี้ว่าถามว่าใส่ปลาดุกถ้าถามว่าใส่ปลาดุกแดดเดียวเยอะได้ไหมก็ตอบว่าได้ครับผมข้อเสียของใส่เยอะคือว่ามันจะเปลือง อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ปลาดุกนี่จะสุกง่ายเพราะว่าเขาเอามาก่อนที่มาตากแดดเนี่ยเขาจะแล่เป็นชิ้นบางๆเป็นแผ่นมันจะไม่เป็นก้อนหนามันจะแผ่นบางเวลาโดนความร้อนปั๊บเดียวก็สุกครับ อย่างน้อยก็สุก กับแดดมาแล้วหนึ่งแดดครับ ผมก็จะโรยตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ ผมก็จะตักเสิร์ฟเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูแกงขี้เหล็กปลาดุกแดดเดียวครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือมีปุ่มอะไร อย่าลืมช่วยกดให้หมดนะครับสำหรับทริปหน้าครัวปึงปังจะมีเมนูอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ